คำว่าโรงเรียนลิซ่าแบล็คพิ้งเป็นชื่อเรียกเล่นๆของสถาบันสอนเต้น K-POP ในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้รับการสนับสนุนจากต้นสังกัดของลิซ่าแล้วก็หน่วยงานของเกาหลีใต้ครับตอนนี้กำลังกลายเป็นความหวังที่อาจจะช่วยเติมเต็มความฝันของเด็กไทยหลายๆคนสู่การเป็นศิลปินในอนาคตนะครับคุณพจนีใสกระจ่างวันนี้อาสาเป็นแมวมองพาไปดูลีลาและแววการเป็นศิลปินของเด็กๆที่นี่ครับ
ท่าทางการเต้นที่แข็งแรงตามแบบต้นฉบับศิลปินเกาหลีที่แสดงออกอย่างพร้อมเพรียงสวยงามด้วยแววตาที่มุ่งมั่นและตั้งใจของนักเรียนสถาบันสอนเต้นเคป๊อปโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนล้วนตั้งใจฝึกฝนเพื่อทำตามความฝันในการเป็นศิลปิน ห้องซ้อมเต้นที่ถูกสร้างขึ้นใหม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันตามแบบห้องซ้อมเต้นที่ได้มาตรฐาน คือสถาบันสอนเต้นเคป๊อปซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ร่วมกับค่าย วาย จี ต้นสังกัดของลิซ่าก่อตั้งขึ้นเพื่อสานฝันและเปิดโอกาสให้เยาวชนในจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของลิซ่าได้ฝึกฝนและเตรียมความพร้อมในการเป็นศิลปินในอนาคต
ก็อยากเป็นศิลปินค่ะ ตอนเป็นเด็กก็รู้สึกแบบอยากเป็นนักร้องค่ะ อยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองค่ะค่ะ
เหรอ อ๋อชอบร้องเพลง
ค่ะ
อืมแล้วนับจากนี้ไปจะฝึกฝนตนเองยังไงเราตั้งเป้ายังไงตอนเนี้ย
จะฝึกร้องเพลงให้ดีขึ้นค่ะ ให้เป็นแบบมีพลังมากขึ้น
อืม
แล้วก็เต้นให้แข็งแรงค่ะ
อื
เพราะตอนนี้หนูรู้สึกว่ายังเต้นไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ม
ก็เลยอยากจะฝึกตัวเองให้แข็งแรงขึ้นค่ะ
การฝึกฝนร้องเพลงทั้งไทยและเกาหลี วิธีการเปล่งเสียงให้ถูกวิธี รวมถึงการพัฒนาบุคลิกภาพ คือส่วนหนึ่งที่นักเรียนในโครงการจะได้รับการฝึกฝน โดยมีครูในโครงการสองคนคอยดูแลและควบคุมการร้องและเต้น ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมบอกว่า ปัจจุบันมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการ สี่สิบ คน และได้บรรจุการเต้นเคป๊อปเป็นวิชาเลือกให้กับนักเรียนที่สนใจพร้อมระบุว่าการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ทำตามความฝันและพัฒนาทักษะที่ตัวเองถนัดเป็นสิ่งที่โรงเรียนให้ความสำคัญและถือเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมของชาติอื่นด้วย
ถือว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการเรียนรู้พัฒนาทักษะ เพราะว่าในการพัฒนาขีดความสามารถของคนนั้นนะครับ การที่เขาได้มีแหล่งเรียนรู้ห้องเรียนรู้ที่เขาชอบเขาถนัด เป็นการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กทุกวันนี้ชอบร้องเล่นเต้นรำอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น เอามาเต้นอย่าง อย่างถูกต้อง และก็เต้นอย่างเป็นการออกกำลังกายไปในตัว นอกจากนี้ ยังสามารถเป็นอาชีพได้นะครับ ถ้าเขาดัง
โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมเป็นหนึ่งในโรงเรียนสิบแห่งในประเทศไทยที่ได้รับคัดเลือกและก่อตั้งสถาบันสอนเต้นเคป๊อปจากกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีใต้โดยสนับสนุนการก่อสร้างห้องซ้อมเต้นและซ้อมร้องเพลงรวมถึงห้องมัลติมีเดียโดยในระยะแรกจะจัดครูสอนเต้นจากประเทศเกาหลีใต้มาฝึกสอนให้กับครูและนักเรียนต้นแบบ หลังจากนั้นจะให้โรงเรียนบริหารจัดการด้วยตัวเองซึ่งโรงเรียนเตรียมต่อยอดและส่งเสริมกิจกรรมให้สอดคล้องกับความชอบและความถนัดของนักเรียนโดยเฉพาะการสานฝันตามรอยศิลปินที่ชื่นชอบ พจนี สายกระจ่าง ThaiPBS รายงาน
คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองและก้าวไปสู่เวทีในระดับโลกได้ก็ต้องอาศัยความพยายามค่อนข้างสูงนะครับนี่อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ลิซ่าแบล็คพิงค์กำลังจะสอนรุ่นน้องแล้วก็เด็กรุ่นใหม่ให้ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับคุณพรวดีคุณจิราชาตา